นี่คือโครงการที่ติดถนนกาญจนาภิเษกเลยครับ เป็นบ้านจากแบรนด์ Q.House บรรยากาศจะมีความเป็นธรรมชาติ พักผ่อนสบายๆ ซึ่งเรทราคาจะอยู่ที่ แปด ล้านปลายๆไม่ถึง เก้า ล้าน โดยเป็นบ้านใน type ที่ค่อนข้างใหญ่เลย และตัวบ้านมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน แม้จะเป็นทำเลที่เด่นเรื่องการเดินทางก็จริงครับ แต่บ้านหลังนี้จะทำให้คุณอยากอยู่บ้านมากขึ้น ที่นี่คือโครงการลัดดารมย์ ปิ่นเกล้า วันนี้เราพามาชมบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน บนเนื้อที่ แปดสิบห้าจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ตารางเมตร สามารถจอดรถในบ้านได้ สอง คันแบบในร่ม ซึ่งใช้เป็นพื้นคอนกรีตสแตมป์ให้ texture แบบหินธรรมชาติครับ หน้าบ้านจะทำเป็นพื้นคอนกรีตไว้ให้ครับ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ไว้ใช้งานหนักๆได้ อาจจะมีพื้นที่สีเขียวนิดๆ ให้เวลามองจากหน้าบ้านจะดูมีความเป็นธรรมชาติ แต่สวนที่แท้จริงจะอยู่หลังบ้านครับ โดยสวนนี้สามารถจัดสวนได้อย่างอิสระ แม้แต่ข้างบ้านก็จัดได้เหมือนกัน แล้วด้วยความ ไพรเวท ทำให้เหมาะที่จะจัดมุมนั่งเล่นในสวนเพิ่มเติมได้ครับ ในตัวบ้านจะมีโซนรับแขกก่อนที่จะเข้าไปฟังก์ชันอื่นๆของบ้านครับ หรืออาจจะจัดเป็น living ไปเลยก็ได้เหมือนกัน ขึ้น step มาจะเป็นพื้นที่ที่กว้างมาก หน้าต่างเยอะด้วยครับ ก็จะมีความโปร่งพอสมควร ไว้เป็นพื้นที่นั่งเล่นและมุมทานข้าวเพิ่มเติมได้ ซึ่งโถงจะสามารถ connect กับสวนหลังบ้านได้ด้วย อยาก take view แบบไหนก็สามารถจัดได้อย่างอิสระครับ และมุมทานข้าวก็จะ connect กับโซนของ maid ด้วยครับ เปิดออกมาจะมีเคาน์เตอร์อยู่สองฝั่ง แบ่งการใช้งานเป็นการเตรียมอาหารหรือว่าประกอบอาหารได้เลย ซึ่งใกล้กับโซนห้องแม่บ้าน โดยมีห้องน้ำมาให้ด้วยครับ และห้องน้ำที่ชั้นแรกจะใกล้กับทางเข้าจากที่จอดรถครับ ภายในปูกระเบื้องให้จรดฝ้า มีสุขภัณฑ์ให้ครบ พร้อม shower ครับ ขึ้นมาที่ชั้น สอง จะเจอกับโถงทางเดินก่อนครับ คุณสามารถจัดไปเป็น living ของครอบครัวได้เลย ซึ่งจะได้ความ ไพรเวท กว่าชั้นแรกด้วย และที่ชั้นนี้จะใช้เป็นพื้นไม้ปาเก้ เข้ากับบรรยากาศการพักผ่อนครับ Master Bedroom จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่มีความยาวเท่ากับตัวบ้านเลยครับ ตั้งเตียง king size ได้ พร้อมมีพื้นที่สำหรับจัดไว้เป็น walk-in closet ส่วนโซนระเบียงก็จะกว้างเป็นพิเศษครับ เพราะเป็นบ้านที่มีบรรยากาศดี ทำให้โซน take view ก็ต้องกว้างหน่อยแบบนี้แหละครับ ห้องน้ำในตัวจะมีการตกแต่งที่ให้บรรยากาศแบบ Luxury แล้วก็ Private ครับ ส่วนสุขภัณฑ์ทุกชิ้นจะมี space ที่เหมาะสม ทำให้ใช้งานได้สะดวกทุกชิ้นเลยครับ อีกสองห้องนอนจะเป็นฟังก์ชันไว้ให้ใช้งานได้อย่างหลากหลายครับ ถือว่าฟรีสไตล์สำหรับเจ้าของบ้าน ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ ซึ่งสองห้องนี้จะสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงโถงทางเดินครับ เรื่องคุณภาพของหลังนี้ไม่แพ้ใครเลยครับ ใครที่อยากได้บ้านติดถนนกาญจนาภิเษกถือว่านี่เป็นบ้านที่ตอบโจทย์ ในงบประมาณที่ไม่ได้สูงเลยถ้าวัดกันด้วยศักยภาพของตัวบ้านและก็การเดินทาง หากสนใจบ้านหลังนี้สามารถติดต่อ Bangkok Asset มาได้ทุกช่องทางครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ